ครับ Kia Carnival Gen 4 นะครับเบาะ VIP อีกคันแล้วนะฮะตัวนี้สีใกล้เคียงกับของเดิมนะครับ สีเบจอันนี้สีเบจเหมือนกันนะครับ แต่จะมีความเข้มต่างกันนิดหน่อยครับประมาณ 5%นะครับ ตัวนี้เบาะหกทิศทางนะครับ ร้อนเย็นนวดนะครับ USB ชาร์จได้ 6 ทิศทางนะฮะปรับเอนนอนได้สุดไม่ติดซุ้มล้อนะฮะตัวนี้ ตัวพักขายกได้นะฮะ ยกได้สุดเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตัวหัวเบาะเป็นมิกกี้เมาส์นะฮะ belt นะครับ ISOFIX มีให้นะครับ ISOFIX มีให้หมดนะครับ สวยงามนะฮะตัวนี้ เกียร์ Gen 4 นะฮะเราใช้รางเดิม รางเดิมเพื่อความสวยงามนะครับ เบาะเลื่อนไฟฟ้า 6 ทิศทางนะฮะพนักพิง ได้นะครับ ยกขา เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ โอเคนะครับ จาก Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ